เอาให้มันเข้ามาให้มันจะเข้า
หมดแล้ว
เบาๆลูกเบาๆเบาๆไปอยู่บ้านใหม่
อันนี้ปลาบึกกันบ่นี่
โอ้เบาๆเบาๆลูก มันสิเก็บคิงมันสิเก็บคิง
ตัวใหญ่จี้เลยตัวใหญ่จี้เลย
มันสิเก็บคิงลูกมันสิเก็บคิง
เอาเข้า
ไปอยู่บ้านใหม่ไปอยู่บ้านใหม่
ไปขึ้นไปอยู่บ้านไหม้
โอ
ไป
เอาลงเบิ่งก่อน เอาลงเบิ่งก่อนน่ะเหงือกมันยังผงาบผงาบอยู่นั่น
สายน้ำโขงกันฝั่งไทยลาวทอดยาวเป็นสาย แม่โขงจะไหลหลังคอยหล่อเลี้ยงสองฝั่งเปรียบเสมือนดวงใจ
ไม่บ่เป็นหยังตา น้อยๆบ่เป็นหยัง
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายครับผมอุ้มลี่อภินันท์ครับ อ่ะวันนี้นะครับผมกสิพา มาเบิงนะครับ เมื่อนี้สิมาเอาปลาครับ มาเอาปลาอยู่รีสอร์ทครับตอนนี้มันอังสาพอดีเพราะว่าสิเอาไปปล่อยไว้อยู่โคกหนองนาครับ อันนี้มาดูนะครับ
ไปเอาไปยังเกาะ ยังแบบเลย
วันนี้คัดเฉพาะปลาบึกครับ ปลาบึกอยู่ในสาครับ ก็ตัวใหญ่ๆ อันนี้ตาเล็ก ก็พาลง วิธีการก็คือสิเอาด่างนี่ครับพี่น้อง ด่างใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็ไล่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 ไปไล่ไป ไล่ไปจนหอดสุดพุ่นแล้วครับ แล้วก็ คัดเอานะครับ พวกปลานิ่นเท่ากับปล่อยลงคือเก่าครับ คัดเอาแต่ปลาบึก
ปล่อยบ่พอกัน เดี๋ยวไปปล่อยมา
ครับผมพี่น้อง
นี่
<coughs> ตอนนี้
อุ้มจับให้ตาเลย
ก็
เออ
ตอนนี้เขากระลากมาแล้วครับผม
เอาจับ
เอามาขึ้นฟังผีนะครับ
เออ ไล่ไป
เดี๋ยว
ได้ปลา
น้อยๆไล่แล้วไปเหยียบไว้ไล่ไปเหยียบไว้ตัว
จะพาปลาไป อยู่โคกหนองนาด้วยกันนะครับตอนนี้
โอ้ตาติดเต็ม
ขัดปลาหน่อยออกครับ
อันนี้นี่ตัดออกตัดออก ครับออก
ขัดปลาตัวเล็กออก
ฮะ เราจะไปซื้อซิมให้นายไหม
ส่วนสิตุ่มมะหอดครับผมพี่น้องใส่เวลาโดนเติบเพราะว่าไหม้หลายครับ
ซิมไป นี้ไปไหม เดือนละ 150 บาท
ไหม้เหอะช่วงพายุเขาครับ
ไล่ไปเรื่อยไล่เหยียบไปเลย
มันพังลงมามันผุมันหักลงมาครับ
ไล่เหยียบไปเรื่อยปลามันติดไปท่อนมองเดียว
นี่ยังไง
อันนี้คัดปลานิดหน่อยออกครับ
เอาไปเป็นพี่
เอาให้มันเข้ามาให้มันจะเข้า
หมดแล้ว
เบาๆลูกเบาๆเบาๆไปอยู่บ้านใหม่
อันนี้ปลาบึกกันบ่เนี่ย
โอ้เบาๆเบาๆลูก มันสิเก็บคิงมันสิเก็บคิง
จี้เลยตัวใหญ่จี้เลย
มันสิเก็บคิงลูกมันสิเก็บคิง
เอาเข้าสองอัน
ไปอยู่บ้านใหม่ไปอยู่บ้านใหม่
ไปขึ้นไปอยู่บ้านไหม้
โอ
ไป บ้านไหม
น้ำเข้าปาก
น้ำจังมือแล้วนี่
เอาพอ โอ้ยบักนี่10 โลขึ้นพี่น้องเอ้ยบาทนี่
ไปอยู่บ้านใหม่ลูกไปอยู่บ้านใหม่ สานี้มันอ่างกัน
มันดิน
เข่งน้อยโพดบ่ เอาเข่งดำใหญ่มากครับสัน
เอาเข่งดำใหญ่คือเนี่ยเอาแมน
ตาอัน
เข่งใหญ่ เข่งดำใหญ่เลยครับเข่งดำใหญ่ออกมาเลย
ไม่น่าพูดเลย
เสียเบิร์ดชอบใจสิ่งนี้ มีไผกวนมันจะเถื่อเนาะ ถือจับน้อยเดียวกระดินบักแห้งเลยแหละ
ตื่นมา
ปกติเจ้านั่นต้องมาลงว่ายน้ำแล้วมันซุมือ
เมียนบ่
มาจับมาบ่ายมัน
โอ้ยบ่เป็นป่าพายุน
ต้องเล่นกับมันอยู่เนาะ
นะ นี่ดีแล้ว
บ่เป็นป่าพายุน
ต้องให้มันคุ้นมือ
โอ้
น้ำขังนี่หัว
นี่ดี จับลูบหัวเล่นซุมือ
นั่นละไอ้นั่นละแน่นอน โอ้ย ตำหำเลยบานี่เด้อพี่น้องเอ้ยมาเลย โอ้ย
ใช่อยู่ปลาบึกว่ามีเขียวมันกัดบ่เลย
หน้าแล้วกันหน้า
โอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นมันสิมีบาดแผลโอ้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 ยลูกเอ้ย
เบิด
จับแม่เบิด
ไปอยู่บ้านไหม โอ้โอ้มันมีบาดแผล
โอ้บักนี่10 กิโลโอ้เศร้าพุ่นแล้วนี่ ไปเว้ย
ใจเย็นลูกใจเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าตื่นตกใจ
เข้าปากทุกคำครับ
ว้าว
จับบ่เป็นกันจับจังสั่น ได้ เบาๆครับ
โอ้30 โลมัน
จับหัว
เอาปลาลุดบ่นี่ ว่ามันปลาลุดเว้ย ว่ามันโดนปลาเขาถังลบเด้อลบเด้อ
ทำได้ทำได้แล้ว
เสียว่าแข็งแรงนะ
ปลาหลุดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาน้ำมาใส่อีก
น้ำได้ยี นี่ก๊อกน้ำบ่
ครับผมตอนนี้นะครับผม เอาก็ได้เอาปลา มาปล่อยสระใหม่นะครับได้บ้านใหม่แล้วนะครับผม
ปล่อยให้มันเล่นน้ำก่อนเออมันเอาลงอีกเอาลงอีกค่อยๆเอาลง
ได้บ้านใหม่แล้วนะครับ
ปล่อยเลยไปนี่ปล่อยเลยเออ
โอ้เอาคน ปลาโลมา
โอ้มาเป็นทหารอันนั้นเขา แบกปลาใช่ปะ
โอ้ย
พ่อใหญ่มัน
ควาย
ปลาใหญ่ก็คนอีกได้ยังนี่
ไงก็
โอ้
12 ตัวเด้อ
คุณน่ะโอ้ยปลาใหญ่ก็คนได้แต่ละคนว่าอันบ่กินข้าว
เซ่เลยแหละ ผู้จับ
เที่ยวนี้กี่ตัว เที่ยวนี้จักตัว
ปลานี่เรียบร้อยแล้วปลาเสา
โอ้ตายละ
โอ้ตายไปออกเย็นไม่ดีแต่แข็งไม่ยังดี
ปลาเสาตายแล้วครับ
ปลาเสา เรียบร้อย
ปลาเสามีตัวเดียว ปลาวันอาทิตย์ก็มี ตัวนี้ใหญ่กว่าครับพ่อแม่พี่น้องชาวโลก
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเบาลูก เที่ยวนี้เอามาจากตัวพ่อ
12
12เที่ยวแรกจักตัว
11
เที่ยวแรก11
11
หัว
กูได้สิลม
นี่แน่
เที่ยวแรก11ตัวเที่ยวนี้12ตัวครับ ปลาบึก
ตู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 บาย
ทั้งหมดก็ประมาณ23ตัว นะครับ ที่เอามานะครับ
ก่อน11ครับเดือน12ครับ23ประมาณ23
ฮะ
ประมาณ23
23ตัวทั้งเบิด โอ้มันจะตกเนาะเจ้าเนาะ <laughs> มีหอดพญานาคเลยครับพี่น้องเห็นมาพญานาค
นี่ปลาเสา ปลาเสาปลาเสา
เรียบร้อยแล้วพ่อใหญ่มัน
ปลาเสาเคยเห็นบ่
เรียบร้อยแล้ววันนั้น
เออ
โอ้เรียบร้อยแล้ว ว่าจะพามาอยู่บ้านใหม่เรียบร้อยก่อน มันอังกันครับ เท่ากับพยายามที่จะเอามาเร็วที่สุดแล้วก็เพิ่มออกซิเจนนะพี่น้อง มีออกซิเจนด้วย ไปอยู่บ้านมันก็อังกัน อยู่รีสอร์ทก็อังกันครับ ก็เลยหาบ้านใหม่ให้กว้างๆ รอบแรกผมมาว่าท่านผมไอ้ ขนตู้อยู่โอ้ยขนไอ้เตียงนอนมาไว้หน้า เลยพอดีเพิ่นกลับไปเอารอบสองนะครับพี่น้อง
ไม่ทำออก
เบิดแล้วบ่พ่อ
ฮะ นี่ก่อน
ผู้เบิ่งก็วิ่งนำเลยล่ะ
บ่ นั่นแหละบ่เป็นหยัง
ว้า ฉันเห็นผิดพร้อมเนี่ยล่ะ
ใบใหม่ในป่าออกนั่นมันบ่มีแขวดอก โอ้ย เอาญาตินั้นกัด มันบ่มีแขวบ่เบิกบ่มีแขว
มันนี่อ่อนเลยนะ
เอา เสียบนะ ทำมันนั่นก็ต้องเอาลงทั้งนอกก็ได้
เอาลงเบิ่งก่อน เอาลงเบิ่งก่อนน่ะเหงือกมันยังผงาบผงาบอยู่นั่น
เอาเอาได้พอแล้ว
แห อ่อนแห
เบิ่งมันก่อนเบิ่งมันก่อน
ค่ะเอาขึ้นได้แข็งแล้ว
เบิ่งมันก่อน
โอ้ยใหญ่เลย
เขาเจ้าว่าเอาน้ำกอกอันวิทใส่ปากมันน่ะ เอาน้ำวิทใส่ปากมัน
ก็ได้แล้ว
ให้ปอดให้ปอด
บ่
เอาน้ำวิทใส่ปากมันน่ะ ถ้าไหนเหงือกมันติ่งบ่
บักนี้มันพอเศร้าอยู่ลุ่มๆหมดเด้
ท้องมันเป็นยังไง
ฮะท้องมันบ่ไปหยังมันขับกันคือ
โอ้เดี๋ยวเลยนี่ ลูกเอ๋ยลูก
โอ้ยันบ่
แต่มันน่ะแก้หนูนี่น่ะนะ
บ่ได้แจ้งมาดอก
เรียบร้อยครับ
มาเอาเลย
ไม่รอดตัวนี้ไม่รอดนะครับ
ต้มยำกันแล้วครับ
โอ้ใส่เรา
ปลาเสากับปลาบึก บ่รอดครับ มันอังกัน ก็จะเหลือปลาบึก22ครับ อันนี้จะเป็นปลานิ่นครับ แบ่งออกมาจากสระครับ มันอ่างกันหลาย โอเคครับผมพี่น้องครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับผมมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวไปทำงานกันต่อนะครับผมด้านในเดี๋ยวติดผ้าม่าน นะครับผมสำหรับตัวบ้านนะครับ โอเคครับผม มื้อนี้เอาปลามาปล่อยครับ แบ่งปลามาปล่อยที่นานะครับผมพอกันคลิปต่อไปก็แล้วกันครับผมอุ้มเลียพี่นันสวัสดีครับ
เอาไปยื่นก่อนนะ
ผมยุ่งกับเพื่อน โอ้หนักว่ะ หนัก มัน30เลย
โอ้หัวนักทำขาผู้สาว
โอ้ย3 20 โลนึง
ไป โอ้